ถ้าเรากล้าทักเขาก็กล้าตอบใช่ปะครับโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆกล้าทักเขาก็กล้าตอบตรงนี้มันจะเป็นความกล้าที่ทำให้เราเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มากที่สุดแล้ว ไม่ทำอะไรเลยคือ 0% แม่งไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าทักไปสมมติแค่ 1% นะเราทัก100คนมีโอกาสที่จะตอบ1คน แล้วโอกาสที่เอาแค่ 1% พอตอบ1คนกูทักไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีคนที่คุยต่ออีกสัก1คนแล้วสานสัมพันธ์อีก1คนเนี่ยมันคือหลักการนี้เรากล้าทักเขาก็กล้าตอบแต่ครูตี๋จะบอกอย่างนี้แล้วกันว่าถ้าเราจะให้เขาตอบรู้ไหม ข้อผิดพลาดส่วนใหญ่ที่ผู้ชายเป็นกันที่เขาไม่รู้จักครูตี๋นะ ก็คือเวลาที่จะเลือกทักหรือเลือกฝึกตัวเองจีบผู้หญิงอะ มึงไปเลือกที่มันตึงมือเกินไปไปเลือกผู้หญิงที่สวยโปรไฟล์ดีที่ เขาเข้าถึงผู้ชายที่เจ๋งได้อยู่แล้วเขาก็ไม่ตอบสนองเราไม่ตอบเราแม้แต่อ่านเขาก็ไม่อ่านเห็นแล้วแหละมันเด้งขึ้นมาแต่กูเลื่อนผ่านเลยกูตอบเฉพาะคนที่โดนใจกูเท่านั้น เลเวลสูงพอเท่านั้น และในเมื่อ กฎธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ทำไมเราไม่ใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ ดูนะทำยังไง มีผู้หญิงที่เลเวลต่ำกว่าเราไหม ที่เขาจะไม่ตอบผู้ชายที่เลเวลต่ำกว่าเราเขาเข้าถึงเราที่หล่อสำหรับเขา มีฐานะสำหรับเขาระดับหนึ่ง มีที่ผู้หญิงจะตอบเราเลยทำไมเราไม่ฝึกจากตรงนั้นตรงนั้นที่ครูตี๋พูดคือการเก็บสต็อกและฝึกกับตัวเอง ฝึกตัวเองกับ low level ทำให้เราเคยชินกับผู้หญิงได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วค่อย copy ข้อมูลตรงนี้ไปใช้กับผู้หญิงที่เจ๋งขึ้น ครูตี๋จะบอกให้นะผู้หญิงใช้อัตโนมัตินะเขาคุยกับผู้ชาย low level อย่างเราบางทีเขาก็มาคุยถูกปะสักพักนึงก็ไม่สนใจคุยไงเราสนใจอะไรเราเอามุกอะไรยิงใส่เขาแล้วเขาเอามุกเราไปยิงใส่ผู้ชายที่เขาชอบคนที่เวลสูงกว่า เขาทำแบบนี้ครูตี๋แกะไม่เห็นแล้วไปก๊อปปี้แล้วทำตามซะจีบผู้หญิงไม่ใช่เรื่องยากถ้าเรารู้ว่า ต้องจีบยังไง และที่สำคัญต้องพัฒนาตัวเองในด้านไหนผู้หญิงแต่ละคนแต่ละ type จะมีวิธีการพัฒนาตัวเองที่แตกต่างกันหลักๆจะมีแค่ ต้องการเซ็กส์หรือทรัพยากรเราจะพัฒนาต่างกันโอเคมันมี introvert extrovert ที่มันแยกประเภทกันแต่สุดท้ายแล้ว มันจะอยู่ที่ว่าเราเจ๋งพอหรือเปล่า สองเงื่อนไขคือ เหนือกว่าผู้หญิงและเหนือที่สุดเท่าที่ผู้หญิงเข้าถึงได้ผู้หญิงจะเลือกจับคู่ทันที และไอ้ด้วยข้อ2ที่ครูตี๋พูดนี่แหละถ้าเราไม่ได้พัฒนาตัวเองต่อไปวันหนึ่งที่มีคนที่เหนือกว่าชัดเจนเข้ามา เราก็จะเสียผู้หญิงไปเพราะผู้หญิงก็จะเลือกคนถัดไป ลองคิดกลับกันดูเราพัฒนาตัวเองมาเกือบตายหล่อก็หล่อหุ่นก็ดีฐานะก็ดีไปหยอดผู้หญิงเดินเกมอย่างดีเลยแล้วผู้หญิงไม่เลือกเราอ่ะมันแปลกวะ แปลกซึ่งมันไม่เกิดขึ้นไง เมื่อเราเดินหน้าผู้หญิงจะเริ่มต้นแม้เธอจะมีผัวอยู่แล้วก็ตาม สำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับลุยกันต่อไปส่วนใครต้องการไปต่อเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองและการ flirt ผู้หญิง ก็ไปลุยต่อในคอร์ส Chat Pro ได้เลยราคาปัจจุบันอยู่ที่ 4,500 บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดบนโปรไฟล์ครูตี๋และเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์ส Chat Pro ครับโอนชำระ 4,500 บาทเข้าเรียนได้ทันทีในคอร์สนั้นครูตี๋สอน จุดประสงค์ของคอร์สนี้คือคุยกับผู้หญิงยังไง ตั้งแต่ 1-3 เดือนเข้าถึงเซ็กได้เลย มีวิธีการสอนที่ลึกมากๆที่ครูตี๋จะไม่พูดในสาธารณะแน่นอน ในคอร์สสอนลึกและโหดจัดลุยกันต่อในนั้นได้เลย